เอ้ยท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้ ใกล้เวล1,500แล้วนะครับเล quest ตอนนี้เราก็ใกล้เวล1,500แล้ว yes เหลือหนึ่ง quest quest สุดท้าย เราก็จะไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมาน จากที่นี่ โอ้ผมจะรอดแล้วท่านผู้ชม โอ้ย คลิปนี้ได้ไปเจอ RIP ดาราสักที หมายถึงเป็นบอสนะครับเป็นบอสนะครับ เป็นบอสพาไป เอ๊ะท่านผู้ชม ผมสงสัยนี่คือเรื่องที่ผมสงสัยมานานเดี๋ยวจะลองดู เดี๋ยวผมเปิดนี้ผมรู้นะว่าวิธีทำงานผมไม่ได้ไปดู YouTube นะ
เออจะโอนเข้าบัญชีนะกสิกรของกรุงเทพ
ผมไปเห็นคนอื่นเขาเล่นมันกันไงล่ะความจริงก็ไปดูแหละ ตั้งแต่ผมดูตั้งแต่ตอนผมเวล70กว่าเอง คลิป โคตรเวลตันเนี่ยแต่ตอนนั้นผมก็ไม่คิดหรอกว่า ผมจะมาถึงจุดนี้เวล ที่ใกล้ที่เยอะขั้นนี้ได้ เพราะตอนเมื่อก่อนน่ะผมอะไม่มีผลแสงผมไม่ได้ผลแสงผมก็ท้อมาเริ่มท้อแล้วครับ ตอนนั้น ผมก็เริ่มท้อกับ Blox Fruits ว่าผมจะไม่เล่นดีอีกแล้วดีไหมแต่ก็เป็นเกมเดียวแต่ยังไงผมก็เล่นอยู่ดีแล้วพอผมเล่น ไปนานๆเล่นไปนานๆพอผมได้ผลแสงแล้วผมก็จะสุ่มผลครั้งสุดท้ายก่อนผมจะได้ลา Blox Fruits ผมก็ได้ผลแสงแล้วผมก็ฮึดขึ้น มา แล้วก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มก็ ก่อนที่ตอนผมฟาร์มนะครับตอนนั้นก็คือ ผมไป ฟาร์ม ตอนนี้เราก็เลือก1,500ผมไปฟาร์มหลายเกิดผม ก่อนผมฟาร์มทำโจรผมมาโลก2แล้วก็ตามที่เห็นตั้งแต่ EP แรกเลยนะครับ Blox Fruits เนี่ย ผมก็ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ EP เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดู ไม่รู้ เยอะและตอนนี้ที่ผมใกล้ที่ผมจะไปโลก3แล้วเนี่ย ผมยังไม่ได้ ทำพัดตื่นเลยท่านผู้ชม คือมันลงยากเพราะฉะนั้นผมต้องเอาเพื่อนผมมาช่วยลง2 คน <laughs> 2 คนเลยเวียนเลย มาเดี๋ยวผมจะลองเล่นทะเลถลายพี่เลน อยู่เดี๋ยวไปได้นะผมไม่ไปตีไอวีนะผู้เล่นผมไปตี ไปตีแน่ เฮ้ยแล้วมันสามารถเข้าสองรอบได้ไหมเดี๋ยวจะลอง test ดู มาเดี๋ยวลอง test ดูก่อน ถ้าไปได้ผมก็ไม่ต้องไปตี IP ดาแต่ก็ตีดีแหละ แต่เข้าได้ แล้วไปโลกสามจริงเนี่ยโห ตกใจเลยนะ ไม่รู้ ตอนนี้ ไม่ได้พูดอะไรแล้ว เย่ คลิปเราก็ได้ ช่องเราก็ได้เดินทางมาถึงจุดนี้แล้ว แล้ว Blox Fruits ผม map Blox Fruits EP ตั้งแต่ตอนแรกที่ผมเพิ่งเล่นจนมาถึงตอนนี้ ตอนแรกที่ผมเล่นกับน้องคนหนึ่งชื่อว่าไอเต๋ไอเต้ครับ โอ้ ไม่ได้ฮะ ตอนนั้นอะน้องเขาว่าตอนผมเพิ่งเล่นแรกๆผมยังไม่ได้ไปบอกว่าผมเล่น Blox Fruits ตอนแรกก็นึกว่าน้องเขายังไม่ได้เล่นน้องเขาเล่นไป40เวทตอนนั้นผมก็ คิดว่าเฮ้ยโคตรโหดโคตรโหดโคตรตึงแล้วผมก็ไปเจอคนโลก2โลก3แล้วตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย คนที่ไหนวะแม่งสี่ฮาคิแม่งมันซื้อที่ไหนวะ นั่นแหละตอนนั้นอะเงินแสนเนี่ย พูดไม่ต่างอะไรจากเงินล้านนะครับในสายตาผมตอนนั้น เนี่ยผมคิดว่ามังกรนี่แหละดีสุดแล้วดีสุดแล้ว ผมอยากได้แต่มังกรถ้าผมขอเกมภาคอะไรตอนนั้นผมบอกว่ามันจะมีแต่บอกว่าแต่มังกรมังกรมังกรเรื่องผมพูดเรื่อง game pass เมื่อไหร่อ่ะมันจะพูดแต่มังกรเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเท่เลย เฮไลเดอร์ไอเดอร์ เทไลเดอร์ มี โอ๊ยไม่เอา วันนี้มีโอเปะ แล้ว โอเคท่านผู้ชม ไปโลกสามกัน เทเลถลายมาเยอะแล้ว ท่านผู้ชม นี่คือเรื่องที่ผมจะมาระบาย ผมโดนบูลลี่ ตอนผมจะเทรด ผมบอกว่าบูดา แต่เพราะตอนนั้นผมต้องการเทรดกับผมต้องการเทรดผลพระมาก ผมพิมพ์ว่าบูดา บูดา อ้าย รำคาญ ขึ้นได้ โอเค คลิปนี้ TIP นะ โอ้ IP อินดรา โอ้ตอนนี้ผมก็ได้ไปเชิญหน้า ไปอยู่กับอินดราไปเชิญหน้าอินดราเรียบร้อย เอ๊ะ โอ้ยโอ้ยอินดราก็กากนี่หว่า ไม่ได้แรงเลยขนาดนั้น อินดราแค่ตีผมไม่เข้าอ่ะ ว้ายว้ายว้ายชิบหายชิบหายไม่น่าดูถูกอินดราเลย ตอนแรกผมก็นึกว่าเฮ้ยมันตีเบาจัง ไปไปมามามาเข้าระยะประชิดปุ๊บผมเลือดลดอย่างเยอะ อินดราเลือดครึ่ง โอเค ต่อไปพวกเราก็ต้องดู cutscene อินดาเลือดเหลือครึ่งเร็วมากเลยท่านผู้ชม เฮ้ย เนี่ยแหละสิ่งที่ผมอยากเจอมากที่สุดการดูแอนิเมชันอินดราสู้กัน เฮ้ยโคตรเท่ เฮ้ยอย่างเท่ท่านผู้ชม เอ้ยเอ้ยเออเออเออแหลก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 เออเอ้ยเฮ้ยอย่างเท่เฮ้ย เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมเออ เออเออเนี่ยเออ เออ อยากโอ้ไม่ โอ้ยโคตรเท่ ฮะ โซสับ yes โอ้ กว่าจะได้ตีอินดราเสร็จโอเค โอ้ผมได้ไปโลกสองแล้ว เอ้ย โลกสาม เฮ้ยมิวเฮ้ยเพื่อนผม เหตุการณ์ โอเป ซัน แลกกับโอ้ ฟินิก เอาไป มิวสิก ตอนนี้ฉันได้ภาพมาแล้ว เย้ ไปลงดันกันพวก เย้ผมเจอเพื่อนผมแล้วเพื่อนผมไปโลกสามแล้ว ไป เพื่อนผมอิเล็กทริคคาร์ V2 เย้พวกเราจะไปตีเฮ้ยพวกเราจะไปลงดันกัน เพื่อนผมเร็วเกิน ฉันไปโลกสามได้แล้ว ฉันไปโลกสามได้แล้ว ไปโลกสามได้แล้ว โอเคท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ทำพาตื่นไปด้วยนะ เองต้องแบกคอย <laughs> เอ๊ะบุดาอ๋อบี เอ๊ะ ดีไม่ใช่เหรอ บีหรือดีวะ บุดา อ๋อ ลงดันพระกัน ไว้วงฮะ โอเค สายเพื่อนจะพาไปลงดัน เพื่อนผมต้องจังหยอง ผมติดใจ ลิขสิทธิ์ขามากเลย ก่อนไปลงดันกัน ก่อนไปเนี่ย ท่านผู้ชม ต้องตายพัดตื่นก่อน เพื่อน ดันพระเธอ yes เพื่อนรู้ใจผม
อ๋อแล้วไม่โคน้องหลุด ใครทำอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ทำเล่นอะไรขนาดนั้นอ่ะ
โอ้เพื่อนผมยังตึง ก็ปล่อยเพื่อนผมไปไหนๆมั้ง ก่อนไปเอาพัดตื่นครับท่านผู้ชมโลกสองเนี่ย ไปโลกสาม ไปเวน
อ๋อนี่ไงล้อมัน
ดึงคี
ล้อข้างมัน
ไม่ช่วยเพื่อนตีบอส โอ้ยบอสเนี่ยตัวดีเลยท่านผู้ชมบอส รับรองเครื่องแหลกอะ
เดียแล้วปากกาและลิขิตเดี๋ยวนี้มีอยู่ไหมเนี่ยมีใช้ไหมเนี่ย
มี
ไม่ได้ถามเลย ไม่เห็นไม่ได้สำรวจกระเป๋านานแล้วเนี่ย เออนี่ไงแม่ก็ว่าตะกร้าน้องหายไปไหน เออนี่ไง ล้อมัน ซ่อมให้ลูก เอ้ยแตกหมดเลย แตกหมด
ไอ้เพื่อนผมรู้ใจผมอะ ผมต้องการลงดันอะไรอะ <laughs> สงสัยเพื่อนรู้ เฮ้ย เฮ้ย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 เลยเก้าดินั่งดิเฮ้ย เอาท่านผู้ชมผมไม่นั่ง ไป เดี๋ยวตามไป เดี๋ยวน้ำตามไป เอ้ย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 เกือบ พอขี่เรือไม่ได้ผมก็รอเกาะนี้ไปก่อนแล้วกัน ดีไหมผมควรไปช่วยเพื่อนผมสิ เออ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 ผมโดดไม่ได้เว้ย เอ้า ขี่เรือไม่ได้ บักท่านผู้ชมบัก แล้วโอ้ผมบักแล้ว ไปไอเวน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ไม่ไปแล้วเกาะสี่ ผมขอไม่ไปแล้ว เดี๋ยวตาย แต่ตายเพราะน้ำเลยท่านผู้ชม บอลผมไม่ตายหรอกแต่น้ำมันเลย โอ้วันนี้ปิดฉาก คลิปนี้ปิดฉากด้วยผลพัดตื่น โอ้สัมผัสได้มันจะตายเพราะน้ำ อุ้ยไม่ไปดีกว่ามันขึ้นยาก ว้าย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  ผมตายพ่อ โอ้ท่านผู้ชมผมไม่น่าเลยอะ ตาย ไม่เพื่อนผมเสือชิฟฟี่ โอ้ คลิปนี้จบก่อน